เนื่องในโอกาสนี้ครับไหนๆเราก็พบสัตว์หลายของเรานะครับ เราก็ใช้ใช้วิถีตามพระราชดำรัสนะครับ คือความปองดองครับ คนกับสัตว์ครับ
เฮ้ยมีปลาปลาทอดปลาทอด
ปองดองกันครับ
นี่ครับนี่คือจุดจบของสัตว์โลกน่ารู้เศรษฐวุฒิแผงสีครับนี่ครับดูครับเออเอาโอเคครับ
เฮ้ยเฮ้ยบอกบอกบอกว่าปลาทอดแล้วก็เดียวเลย
นี่ครับหมีผู้ผ่านสมรภูมิน้ำมาแล้วกำลังทอดปลาครับที่สองครับ
ปลาครับปลาครับ
ครับนี่ครับคุณเบลไม่ค่อยได้เห็นหน้าครับในคลิปนี้ตอนนี้
มีคนตกปลาคนตกปลา
คนตกปลามีคนตกปลาได้ครับโอ้โหสุดยอดดู
ตกปลาตกปลา โอ้โหน่ากินมาก
โอ้โห สุดยอดจริงครับตอนนี้ครับโอ้โหมีการบรรเลงเพลงสนุกสนานครับ โอ้โหสุดยอดจริงอ้าวแล้วพิธีกรพิธีกรมีอะไรพูดไหม
รายการเราขอปิดซีซั่นแค่นี้ครับ สวัสดีครับ